สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ วันนี้ สองเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับศึกชิงเจ้ายุทธภพครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูไปเรื่อย ออกเสียงหน่อยสิ
อืม
อืม มาพี่
นี่
อ้าวใครเขากินเฉย
เออใครแพ้ใครแพ้ทำอะไรเนี่ยใครแพ้ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห เป๊ก
ใครแพ้
เป๊กเป๊กเป๊ก
อ่า
นี่
สมานฉันท์สมานฉันท์หนึ่งสองไปดิ
อีหือ
เออว่ะ
หนึ่งสองนี
นี
อ่ี
่
โอ้โห
งงนี่
เน่าแล้วเน่าแล้วไปทำไมวะเนี่ย
ไม่น่ามีขยับไม่ได้เหมือนกัน
มันไหนได้เอา
อืม
ก็ต้องขยับข้างนี้
นี่
ไป
นี่ไปชันกัน
ไป
มาชันกัน
ไป
ไปชันกัน
ไปไม่ได้ ไป
ไปชันกัน
อืม ใครแพ้เป๊กนะ
เป๊กเลย น่าจะเสมออยู่แล้วมั้งเนี่ย
ไป
มาได้ไหม มาดิ
เออ
อ่ะ
ไป
มาดิ
อ้าวแพ้เลย
หายแล้ว มาดิ
เออ โอ้โหสองเลยเนี่ย อี
มีมีมีหักขาไหม
มี
อ่ามาดิ ก็มาดิครับ
สี่สาม
โอ้
มวนหวาน
อ่า
แต่ไม่ดู
ไปไหนต่อ
ลองลองก่อนลองก่อนลอง
ไปไหนได้เนี่ยไปไหนได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูหน้าอนาคตผู้แพ้หน่อย
มอบไปไหนได้เนี่ยฮะ ทีนี้ก่อนยังไงยังไงก็โดนกิน
เอาหาอ่ะเดี๋ยวมันหาอ๋อ
ฮะ ไงไงไงเอาไหน
ก่อน
เอาให้เลือกให้เลือกเอาให้เลือกเอา
เอาดิเดินนี่เหรอพี่เดินนี่
เออเอาเอากินนี่ก่อนเนี่ย
อืม
เน่าอะไรก็
ตั้งใหม่ดีกว่าพี่มอบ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 
อ่าฮะ เอาไงแพ้แพ้ทำไงแพ้ทำไง
มอบจับจับจับเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแพ้ทำไงเอาดิ
แพ้กินนี่
ให้ให้อ่า
ไอ้ฮี กับแก้มอ่ะ
อืมอืมอืม
กับแก้มหน่อย
อ่า
อื้อหือ
แก้มือหน่อยขอแก้มือ แก้มือแก้มือ
สนุก
ลิ้นยังลิ้นยัง
แล้วนี่ได้
ผู้แพ้ลิ้นยัง
ตอนนี้เยอะๆหน่อยพี่ ตอนนี้เยอะๆหน่อย
โอ้โห โอเคโอเค
อ่าสเกมครับ
พี่เดินก่อนพี่อันนี้ให้ให้ให้
เดินเดิน
อ่า
เกียรติพี่เดินก่อนใช่
เดินก่อนนะอ่า ตัดตัดตัดไป
อืม
ตัดไป
อืม
ตัดไป
อืม
ยังไงวะเดินมั่วไว้ เดินแบบไม่คิดอ่ะ เอาดิไปไหนเอาไปไหนอ่า
อืม
โอ้ย
โมโหโมโห
โอ้ยได้รอดเลย
โมโหโมโห
เออเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมันไม่สาม
อืม
ถ้ามันสามมันตาย อืม
โอ้เห็นสามเลยแต่แดงผมมันดูไม่ทั่วกระดานนี่
ไม่ ตัวนี้ไป มาไป
ไป
ไป มุ่งหน้าไปคุณศึก คุณศึก คุณศึก
กินสองเลยเบิ้ลกินสองเลย
สองสองทำไมพี่เราจะโดนเราจะยัดไส้
เนี่ยเอาตัวนี้เลื่อนขึ้นมา
คุณศึกเลย
เนี่ย ตัวนี้เลื่อนขึ้นมาให้เขากินสอง
เออ
โอ้พี่ไม่ได้พี่โอ้โหพี่อยู่เฉย
มา มา
น้ำตาจะไหล โอ้ตายแล้วนี่
มาเออ คุณศึก คุณศึกตระกูลหยาง
ใจเย็นอีกหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
อ่า
เท่ากันอีก
หนึ่งสองอ่าเท่ากันเหมือนกันอีกแล้ว
อืม
ตระกูลหยาง
จะจี้เข้ามาพี่
อ่า
จะจี้เข้ามากินอีก
จริงที่อย่างเดียว
มาดิจี้มาดิ
อืมจี้ด้วย
อืม
เอา
โอ้ ไปไงดีวะ
มาดิมาดิ
เอาไปอย่างนี้ดีกว่า
อย่าไปดิพี่
อืม
โอเคตามนั้นจบแล้วตอนนี้จบแล้วจบแล้ว
การไว้ก่อนอ่าจบเลยจบเลยไม่ไม่ได้ทีนี้
ไม่มีอะไรไม่ได้จบจบแล้ว
คึกเลยทีนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ได้แล้วทีนี้
เอาคิดหนักคิดหนัก คิดหนัก
นับตาอยู่พี่นับตาเขาเดินได้กี่ตา
อืม
เออ
สาม
ไปก่อน
ไม่รู้ แล้วก็หนึ่งสองโอ้โหเดินได้สองตาผมเดินได้สามตาพี่ พี่ได้เปรียบผมอะ คือประเด็นอะ
แค่แค่แพ้เป๊กนะ
ไปไหนไม่ได้แล้วนี่
เออ
ต้องมา
หมดไปไหนอ่ะ
เอาเอาสิ เออ
ไอ้ตัวนี้ เอาไปแล้วนี่คือต้องคือต้องยอมตายตัวนึงไง ต้องยอมตายตัวนึงแหละ ต้องยอมตายตัวนึงเอา
แพ้
ต้องยอมตายตัวนึง
คิดคิดมากปวดสมอง
ไม่ได้พี่แพ้ไปตายแล้วไม่ยอมแพ้ไปตายแล้วพี่โห
อ่าฮะ
ยอมตายตัวนึง
ตีให้แตกเลยพี่
ยอมตายตัวนึง
แพ้จ่ายแพ้จ่ายโออิชินะแพ้จ่ายโออิชิ
ได้พี่ได้
นี่
มันต้องมันก็ต้องเดินนี้
อืม อืม อืม
พี่เดินนี่หรือเปล่า
เฮ้ย นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
เดินตรงนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าแหมนี่ดีกว่า
อ๋อ นี่ดีกว่า
อืม
อ่า
ไปดิ
ก็มาดิ
อืม
เอาเรียบร้อยดิพี่
เรียด อามาฮะ
เอาแล้วขังขังไว้หมดแล้วอ่ะ
ยังไง ยังไงมีมีของ
ยังไงก็สอง
โรเบโตคาร์ลอสอยู่ข้างหลังอีกตัวนึง
โอ้
เออ
โห
ถึงสองมายังไงไอตัวนี้ดักอยู่นี่นี่นี่
โอ้โห มีสองไกลอีกโอ้โหรัดกุมจริง
คาร์ลอสดักอยู่
ๆเราเปิดหน้าเยอะเกิน
เขามีกองหลังเขามีกองหลัง
คาร์ลอสดักอยู่ถึงมาก็ไม่รอดเจอตัวนี้แน่แน่
นี่ให้เอาไปนี่เป็นแซนด์วิชไปเลยแล้วก็ โอ้โหชัดเจนเลย
ไปทางไหน
mark ไว้เลย mark ไว้เลย mark ไว้เลย
อ่า
ยอมยังยอมยัง
ยัง
ไปทางไหน
อ่า
เราดึงเกมก่อน <laughs> ตอนนี้ดูเท่อยู่ไงห้าห้า
อ่าห้าอยู่ห้าอยู่ห้าอยู่
ห้าห้าห้า เดี๋ยวพักหนึ่งเราจะเหลือประมาณห้าสอง
<laughs>
นี่ยอมตายอ่ะ
เดิน เดินโดนสองต่อตลอดเลยทำนี้ให้เดินต่อเดียว
อ่าต่อเดียว ถ้ายอมต่อเดียวหรือสองก็จัดไป
ไป
อือหือ
ไปแล้ว
ฮอตซะแล้วอย่างนี้
อ่ะต้องต้องสู้ไม่ได้นะต้อง
อ้าวชิบหายแล้วเดินผิด อ่า
เจาะดิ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 เอาดิเจาะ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 ดิ
<laughs>
เจาะดิเจาะเอาเอาดิเจาะดิเอาดิกินดิพี่กิน
เอา
โอ้
ฮอตฮอต
เฮ้ยพี่โกงวะเนี่ยเอาฮอตอ่ะ
ไอ้ยา
โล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 ้
โอ
โอ้
อ่ะเป๊กเป๊กเป๊กอ่ะเป๊กเป๊ก
โห ดูไม่ทั่วกระดานนะโอ้
เอาดิ เปิ้ลนะ หนุ่มน้อยพูดไร้เดียงสาครับอ่ะเป๊ก
ไม่ไงไม่ไง
แพ้เลยแพ้แล้วเป๊กเลย
มอบมอบ มอบสู้ไม่ได้
อ่า มาลืม มาลืมเป็นเจ้าเมื่อกี้
โอเคครับผมเป็นไง
ครับ
โอ้โห
สูสีเหรอสูสีป่ะ
อ่า
วีดกว่างก็ได้ไม่ต้องเลย
สูสีสูสี
<laughs>
เออคอแห้งว่ะเดี๋ยวก่อน
ผู้ชนะผู้ชนะ เออโอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไม่ทั่ว
เบิ้ลเบิ้ลสวัสดีหน่อย
เสมอเสมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>